สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามเด้อผู้ที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เสียงอาจสิโวกเวกในจักหน่อยเพราะว่าทีมงานถ่าย เอ็ม วี ครับ
แม่นครับ
เทิงบ่เฒ่าเทิงบ่สดใสอิหยังก็
แม่นครับ เทิงเฒ่า
เทิงเฒ่าเทิงบ่สดใส
เทิง แม่นครับ เทิงเฒ่าเทิงบ่สดใสของ
เพิ่นมาถ่าย เอ็ม วี มื้อนี้เสียงอาจสิเข้ามาฮ้องเวกโวกเวกโวยวายจักหน่อยแต่มื้อนี้ครับเสี่ยบี้สิมานั่งเว้าเรื่องหยังว่าติความลับที่ไม่เป็นความลับมาบอกแฟนคลับ เอฟ ซี เรื่องหยังว่าติครับเมื่อวานนี้ครับหลวงปู่สุขครับเพิ่นเสกน้ำมนต์สองขวดมาให้อีหลา
อ๋อ
เหตุผลเรื่องหยังยังเสกมาให้เสี่ยบี้สิมาเว้าความจริงให้ฟังครับลับแต่ไม่ลับในคลิปนี้ครับว่าหลวงปู่สุขเพิ่นฝากความมาหยังเรื่องหยังถึงลูกสาวนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับของหลวงปู่สุขนะครับผู้ที่เป็นเกจิดังแห่งอำเภอหนองบุญนาคจังหวัดนครราชสีมา
บ่ได้
โคราชนะครับเพิ่นเสกน้ำมนต์มาให้อีหลาว่าจังซี่ครับเพิ่นเป็นห่วงตอนนี้เดือนนี้นะครับอีหลาสิมีสิ่งบ่ดีนะครับเข้ามาในเรือนในบ้านเข้ามาในชีวิตก็คือว่าบ่คิดดอกว่าผู้ใดเป็นจั่งใดเพราะว่ามีหลากหน้าหลายตาเพิ่นนั่งเห็นเพิ่นนั่งเบิ่งเพิ่นนั่งซอดนะครับเห็นว่ามีคนหลากหน้าหลายตาสิเข้าไปบ้านนะครับและคิดบ่ดีให้กับอีหลาและคิดบ่ดีให้กับครอบครัวของอีหลาสิเอาน้ำเสกอิหยังก็ช่างล่ะผมก็บ่ฮู้แต่เพิ่นว่ามาจั่งซั้นนะครับเพิ่นส่องเห็นจั่งซั้นสิเอาน้ำไปหยอดไปหยดข้างเรือนรอบเรือนให้ชีวิตอีหลาหรือให้ครอบครัวของอีหลาเดือดร้อนร้อนไหม้ในเดือนนี้เพิ่นนั่งเห็นเพิ่นส่องเห็นเพิ่นเป็นเกจิเนาะเพิ่นเอาว่าง่ายๆคือว่าญาณบารมีเพิ่นหลาย
อืม แม่นครับ
เพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยเสกน้ำมนต์มาให้สองขวดแต่คำว่าสองขวดเพิ่นก็สั่งลูกศิษย์เพิ่นฝากความมาถึงอีหลาเมื่อวานนี่เอามาให้กับมือเลยนะครับแล้วก็สั่งชัดเจนนะครับบอกอีหลาว่าน้ำมนต์สองขวดนี่ให้มาเฮ็ดอิหยังก็คือว่าเพิ่นเสกมาให้แล้วให้เอาไปเทใส่ถังเทใส่ถังใส่น้ำผสมกันแล้วก็เอาไปหดรอบเรือนเอาไปหดในที่เรือนรอบเรือนเลยรอบที่เลยหดไว้เพราะว่ามันสิมีคนนะครับเอาสิ่งบ่ดีมาทิ้งใส่เรือนมาทิ้งใส่ที่แล้วเฮ็ดให้ครอบครัวเดือดร้อนเฮ็ดให้อีหลาเดือดร้อนเพราะว่าตอนนี้เพิ่นเบิ่งแล้วว่ามีทั้งคนคิดไม่ดีและไม่หวังดีกับอีหลาครับเพิ่นก็เลยเฮ็ดมาให้นั่นล่ะคือเหตุผล
อืม
มาหาอาจสิถ่ายคลิปอยู่ตอนนั้นอาจสิบ่ได้ฮู้
แม่นครับ
ครับว่าเพิ่นเอาน้ำมนต์มาให้เฮ็ดหยัง
แม่น
เสี่ยบี้นี่ล่ะเป็นคนรับจากอีหลาจากมืออีหลามาถือไว้เพราะว่าเพิ่นสั่งห้ามว่าอย่าข้ามเด้อ น้ำมนต์สองขวดนี่อย่าข้ามอย่าเอาไว้ต่ำให้ถือไว้สูงๆนั่นล่ะเสี่ยบี้เลยได้ถือไว้นี่ล่ะแล้วก็เอาฝากให้แม่หน่อยไปแล้วครับ
ตอนนี้คือมอบไปแล้ว
มอบไปแล้วหวังว่าวันที่วันที่เจ็ดเล่นงานอยู่โคราชโอ้ยบ่แม่นเล่นงานอยู่ศรีเกษบ่
ศรีเกษศรีเกษ
วันที่เจ็ดเนาะคิวงานเนาะ
อาจจะเป็นวันที่เจ็ด
อาจจะได้กลับบ้านแม่หน่อยก็ได้อาจจะได้กลับไปเฮ็ดนั่นล่ะนี่แหละคือความเป็นห่วงของพระเกจินะครับอ่าพระเกจิอย่างหลวงปู่สุขนะครับเพิ่นฮักและหวังดีกับลูกสาวนะครับดูดิขนาดพระเกจินะครับยังรักนะครับยังเป็นห่วงและหมู่เฮาแฟนคลับ เอฟ ซี คือว่าพ่อๆแม่ๆคือว่าอ่าผมนะครับที่เป็นห่วงก็นี่แหละวันที่เจ็ดนะครับคิวงานบ้านตูม
อยู่บ้าน ตำบลตูม
ตำบลตำบลตูมอำเภอศรีรัตนะ
เรือ จังหวัด
อ่า
ศรีสะเกษ
ครับก็อยู่ข้างๆกับอำเภอพายุนั่นแหละศรีรัตนะบ่ห่างบ่ไกลจากบ้านอีหลาเท่าใดนะครับบ่จักโลดอกศรีรัตนะเป็นอำเภอใหม่นะครับนี่แหละสิ่งที่มองไม่เห็นไม่เชื่ออย่าลบหลู่อ่าพระเพิ่นทักมาถ้าอันใดดีเฮาก็เฮ็ดบ่เหลือบากกว่าแรงเฮาก็เฮ็ดนะครับเชื่อในสิ่งที่เฮ็ดเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อล่ะครับเรื่องแบบนี้ใครไม่เจอกับตัวนะครับก็สิบ่บ่เชื่อ
เรื่องเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
อ่า
มีอยู่จริง
แม่นบ่มหา
มีอยู่จริง
อ่านี่มหาเคยบวช
และเห็นอยู่จริง
อืม
เป็นคนที่ว่าไปถึงถึงถึงจุดจุดนั้นนะบ่ต้องเว้าถึง
อ่า ถึงญาณเนาะ
อ่าเว้าถึงถึงญาณเลยนะ
อ่า
ก็มีคล้ายๆว่าอ่าหลวงพ่อปานวัดบางนมโคหลวงปู่ฤาษีลิงดำ
อา อ่า
หลวงปู่โจหลวงปู่อะไรที่แกได้เรียนเอ่อใช่เรื่องเกี่ยวกับอ่ามโนมยิทธิอย่างเงี้ยพวกเรื่องการจิตภาวนาและก็จิตกับไปได้อย่างนี้มีจริงครับเรื่องนี้ก็ใช้วิจารณญาณเนาะในการฟัง
หลวงปู่มั่น อ่า อ่า ครับ ครับในการฟังแต่ว่าพระเกจิรุ่นนี้นะครับเพิ่นสิเป็นแบบประมาณว่าเพิ่นแนมเห็นส่องเห็นอนาคตแต่ว่าเพิ่นสิอธิบายให้กัลยาณมิตรสายพุทธเฮานี่หรือว่าญาติโยมนี่อธิบายด้วยศาสตร์แห่งธรรม
แม่น แม่น
เพิ่นสิบ่บอกตรงๆนะ
แม่นครับ
ส่วนใหญ่การเปิดดวงหรือว่าการเปิดเบิ่งอนาคตข้างหน้านี่มันผิดผิดศีลในสายธรรมะเนาะ
แม่นครับแม่น
ผิดศีล
พูดพูดสิ่งที่อ่าไม่มีในตัว
อ่าเพิ่นส่วนใหญ่เพิ่นก็สิบรรยายหรือว่าเว้าในทางธรรมให้เราฟังผมไปกราบหลวงปู่สุขมาแล้วครับเพิ่นสิเว้าในทางธรรมอนาคตหรือว่าความเป็นมาเพิ่นสิเว้าในทางธรรมให้ฟังอย่างอ้ายคำมอดเพิ่นก็เว้าในทางธรรมว่ากระต่ายกับเต่าเอ่อเพิ่นเปรียบเทียบเนาะกระต่ายกับเต่าถ้าเต่าเดินช้าเดินช้าแต่ไปถึงชัยชนะหมายความว่าความดังของเรานี่ยังมีอยู่แต่อย่าสิไปคิดก้าวกระโดดให้ไปเรื่อยๆให้ไปคือเต่าสักมื้อหนึ่งเพิ่นก็สิกลับมาดังเนี่ยเพิ่นใช้ เพิ่นใช้ภาษาธรรมนะ อธิบายให้ฟัง ถึงแม้แต่เสี่ยบี้เองนี่เพิ่นก็อธิบายภาษาธรรมให้ฟังว่า การสิสิกลับมารวยคือเก่าเนี่ย อย่าไปยึดติดว่าอยากได้ของเขา อย่าไปยึดติดว่าสิไปมักทองของเขา ทุกอย่างเรานะครับ เพิ่นว่าให้เรานี่ค่อยๆสร้าง ค่อยๆแปลง ค่อยๆเฮ็ด เดี๋ยวมันก็สิกลับมาเอง ซุมื้อนี้ผมก็บ่ได้คิดหยังครับ ความจนมัน มันมีเป็นกราฟชีวิตนะ ขึ้นลงมันก็มีอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติ ฝากพ่อแม่พี่น้องสู้ชีวิตเข้าไปล่ะครับ สู้ชีวิตไปนำกัน เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความร้อนเด้อ อดทน อดกลั้น อันใดร้อนเข้าโตกะใจยุ่มใกล้ใจร่มเย็นไว้ครับ เพราะว่าอากาศมันก็ร้อนอยู่แล้ว อิหยังที่เข้ามากระทบกระทั่งชีวิต แม้แต่เรื่องราวต่างๆนะครับ ให้ใจเย็นๆร่มๆไว้ครับ เห็นพระ อ่า ทางหลวงปู่โชติเพิ่นก็แนะนำเสี่ยบี้มาคือกันว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความร้อน หลายสิ่งหลายอย่างสิเข้ามาในชีวิตสิร้อนร้อนรนนะครับ แม้กระทั่งเรื่องราวต่างๆ ให้อดทนอดกลั้นเอานะครับ แม้แต่แฟนคลับ เอฟ ซี คือกันครับ ฝากทุกคนทุกท่านเป็นกำลังใจนะครับ ให้ทุกคนทุกท่านนะครับ รวมถึงพวกเราด้วย
ครับผม
ฮ้อน ออกหน้างานแต่ละเทื่อ ฮ้อนอีหลีพี่น้อง
โอ้ร้อนอีหลี ร้อนแรง <chuckles>
ฮ้อนยังประมาณสี่สิบองศา
แม่นครับ
ทีมงานบ่หลับบ่นอนก็โอ้ย ฮ้อนไหม้กันพู้นล่ะ ฝากเป็นกำลังใจนำเด้อ
เป็น
เนาะหมาเนาะ
แม่นครับ ชีวิตต้องสู้เนาะแต่ว่าก็ดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของ
ครับ ครับ
ให้อยู่รอดกับอากาศแบบนี้
ครับ
ให้บ่เจ็บบ่ไข้
อา
เพื่อสิได้สร้างผลงาน
ครับ
สร้างแปลงงานให้ดีที่สุด
ครับ
ออกมาให้พี่น้องได้รับชมซุคน
ครับ แล้วก็สิเข้าใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงานนะครับ ทั้งโซนในเมือง โซน เอ่อ รอบเมืองที่สิเดินทางกลับบ้านกลับภูมิลำเนา หาครอบครัว หรือว่าหาพ่อๆแม่ๆ หาผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้าน ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพเด้อ อย่าเร่งรีบ เดินทางไปไสมาไสนะครับ ง่วงหรือว่าขับรถขับลาง่วงก็จอดแวะพักนะครับ เอาเหี่ยวเอาแฮงก่อนสิเดินทางไปต่อ คิดถึงผู้อยู่ปลายทางไว้เป็นหลักครับ ว่าเรากลับต้องกลับให้ถึงบ้านถึงซองครับ
แม่น
ไปไสมาไสขอให้เดินทางปลอดภัยสุขภาพ แข็งแรงร่มเย็นทุกคนครับ สุดท้ายท้ายคลิป เสี่ยบี้ก็อยากฝากถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ วันที่แปดเนาะปล่อยเพลงพ่อเนาะ
มาแปดสิฮอดครับ
หัวใจคิดฮอดนะครับ
หัวใจคิดฮอดครับ
ฝากรอชมรอแชร์รอเชียร์ครับ หัวใจคิดฮอด เพลงของผู้บริหารหนุ่มมัดกู้โจยมนินทร์จะปล่อยนะครับ เวลา เก้านาฬิกาฝากรอชมรอเชียร์เป็นกำลังใจให้พ่อโจครับ แล้วก็เพลงนี้ครับ ลูกสาวเป็นนางเอกมิวสิก เอ็ม วี เองกับเพลงนี้เลยนะครับ ไปรอดูติดตามว่าเรื่องราวสิเป็นจังใดในมิวสิกวิดีโอครับ และก็อย่าลืมอย่าพลาดเข้ากลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เป็นวันที่ สองหรอบ่
สามสาม
สามแล้วอ่าวันนี้เป็นวันที่สามของการไลฟ์สดนะครับ
แม่นครับวันที่สามของการไลฟ์สด
อ่าผู้ใดว่าท่านได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วเขาเลยครับโปรเหมาเหมานะครับไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับอ่าเก้าวันผมได้สามารถเบิ่งย้อนหลังก็ได้ถ้าสิซื้อยาวๆนะครับโปรเหมาเหมาหรือว่าผู้ใดอยากสิซื้อมือต่อมือนะครับไม่มีศิลปินรับเชิญบัตรราคา
แม่น เก้าวัน แม่น หนึ่งวันหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทครับแล้วก็
ครับ หรือว่ามือใดมีศิลปินครับบัตรราคา
หนึ่งวันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ
ครับหรือว่าผู้ใดอยากเหมาสามมือครับบัตรราคา
สามร้อยสามสิบสามบาทครับ
นี
ถ้าเข้าไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับ
่ นี่
บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมครับ
ครับได้ได้และกะมื้อนี้ครับฝากติดตามนะครับผลงานเทิงเถ่าเทิงบ่สดใสบ่
ครับ
เพลงของพระเอกวัดนะครับศิวดลนะครับกำลังสิถ่าย
ครับ
เอ็ม วี เดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่ง
ครับผม
ฝากติดตามนะครับคลิปต่อเนื่องในมื้อนี้ครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่นี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ